สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแล้วก็มีดหมอหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลให้ชมนะครับ โดยทั้ง 3 เล่มจะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ แล้วก็เป็นขนาดพกพาทั้งหมดเลยครับ เล่มแรกนะครับ ยาว 9 นิ้ว เฉพาะใบ 5 นิ้ว เป็นขนาดที่ พบเจอได้ค่อนข้างบ่อยสำหรับ มีดขนาดนี้นะครับ เพราะว่า เป็นขนาดที่กำลังพอดีอะครับ ผู้ชายก็พกพอดีเลย 9 นิ้วใบ 5 กันเหล็กดำรัดหวาย หวายเป็นหวายถักนะครับ อายุมีดเล่มนี้ก็ 90 กว่าปีได้แล้ว เป็นมีดที่สวยนะครับ ดูง่ายมากเลยเล่มนี้ ฝีมือช่างก็จะเป็น ช่างสอนครับ หน้าเกี้ยวช่างสอน ลายหน้าเกี้ยวก็เป็นอีกลวดลายหนึ่งที่หาพบเจอ ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเทียบกับพวกเสมาใบโพหรือน่องสิงนะครับ หน้าเกี้ยวจะถือว่า จะเจอได้ค่อนข้างยากกว่า ข้างหลังก็จะเป็น คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ข้างหน้าก็เป็นลายหน้าเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะครับ ฝีมือช่างก็คือช่างสอน เป็นมีดที่สวยมากๆเลยครับ สภาพก็ยังดีอยู่ ข้างแน่นแห้งแกร่งสมบูรณ์ ไม่มีโยกไม่มีสั่นนะครับ งดงามมากเลย ขนาดเขาก็ถือว่ากำลังดีนะครับ ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป สวยเงางามมากครับเล่มนี้ ได้มาจากชาวบ้านหนองโพนะครับ ก็มีการผ่านการใช้งานมาบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของมีดเก่า แต่ก็ไม่ได้ช้ำนะครับ ต่อมาครับเป็นหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลเล่มนี้ก็งาม ความยาวอยู่ที่ 8 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบอยู่ที่ 5 นิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้กันเป็นเงินนะครับ เงินผสมพวกแร่ดีบุกนะครับ ก็จะเห็นความเงาเงาวาวาวของกัน รัดหวายเหมือนกันครับ เล่มนี้อายุหลักร้อยปีนะครับ เป็นยุคต้นๆ เล่มนี้เหล็กสวยงาม ใบมีดออก สีดำๆนะครับ มีส่วนผสมของแร่อาถรรพ์เข้มข้น ตะกรุด มีมากถึง 9 ดอกเลยครับ สวยงามมาก เสมาเปลวเพลิงชัดเจนงดงามทั้งสองฝั่ง หลวงพ่อรุ่งนี่ต้อง เสมาเปลวเพลิงชัดๆนะครับ ถึงจะเป็นที่นิยม อย่างเล่มนี้นะครับ แล้วก็มีตะกรุด 9 ดอกด้วย ถือว่า หาพบเจอค่อนข้างยากนะครับ ตะกรุด 9 ดอกอย่างนี้ สวยมากเลย ใบมีดอ้วนป้อมเป็นทรงปลาหมอ สภาพมีดดีมากครับอายุหลักร้อยปีนะครับเล่มนี้ หลวงพ่อรุ่งส่วนใหญ่จะเก่ากว่าหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็ทำน้อยกว่าหลวงพ่อเดิมด้วยสำหรับมีด ข้างแน่นแห้งสวย มีดทรงปลาหมอขนาดพกพากำลังดีนะครับ ใครชื่นชอบสนใจติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้เลยครับ ตรงนี้เป็นรอยหยอดกาวนิดนึงนะครับผมหยอดไว้เองเพราะว่า เขาค่อนข้างหลวมตรงหวายก็เลยต้องหยอดไว้จะได้ ไม่หลุดลอกนะครับ ต่อมาเล่มสุดท้ายครับเล่มนี้ก็สวยมากๆเลย ยาวด้ามรวมฝักเนี่ยจะอยู่ที่ ประมาณ9นิ้วครึ่งนะครับแต่ถ้าวัดเฉพาะใบมีดเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ4นิ้วครึ่ง กล้อง นี่นะครับ บางทีบางจังหวะกล้องไม่ค่อยโฟกัสเพราะว่าวันนี้แสงค่อนข้างน้อยนะครับเป็นยุคต้นๆครับทุกคนเล่มนี้มีการฝังตะกรุดคล้ายๆกับมีดหลวงพ่อรุ่งด้วยนะครับ แต่ว่าเล่มนี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ใบมีดก็มีร่องรอยการผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ก็ไม่ได้ช้ำนะครับ ก็เป็นมีดยุคต้นๆที่ สวยงามแล้วก็เก่ามากๆเสมาใบโพแบบครึ่งใบ มีการฝังเป็นตะกรุดตรงนี้4ดอกนะครับฝัง4ทิศไปเลย เหนือใต้ออกตกประมาณนั้นนะครับ ด้ามเขาเนี่ยเป็นหวายเป็นด้ามไม้นะครับแล้วก็รัดด้วยหวายถักเป็นริ้วสวยมากๆเลยครับ แถมยังมี พวก กันเงินนะครับ สลักไว้ด้วยอันนี้เป็นเงินนะครับปกติไม่ค่อยเห็นเลย เหมือนทำออกมาให้เป็นคล้ายๆกับตะกรุดนะครับ สวยมากเลยครับเล่มนี้ มีดยุคนี้เนี่ยส่วนใหญ่ จะต้องแบบไม่ จะไม่ดูแบบละเอียดขนาดนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกันเหล็กดำหรือทองเหลืองไปเลยแต่อันนี้นี่เป็นกันเงินแล้วก็มีการสลักลวดลายลงไปด้วย มีความวิจิตรงดงามประณีตมากๆนะครับแสดงว่าเจ้าของเดิมมันต้องเป็น พวกคนใหญ่คนโตผู้ลากมากดีนะครับถึงจะทำมีดออกมาให้เป็นลักษณะนี้ได้เพราะว่า มันไม่มีเห็นทั่วไปอะครับแล้วก็ รู้สึกว่ามีดแบบนี้ต้องมี เขาเรียกว่ามีต้นทุนในการผลิตที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับเนี่ยครับจะเป็นเงินกันเงิน สวยมากเลยครับเล่มนี้ ไม่มีโยกไม่มีสั่นเลยนะครับ ได้มาจากตระกูลเก่าแก่ของ ตระกูลหนึ่งแถวนครสวรรค์เลยครับเล่มนี้ <coughs> ยุคต้นๆก็เนี่ยครับบางเล่มก็มีตะกรุด3ดอกนะครับแต่อาจจะมองไม่ค่อยชัด แต่สวยมากเลยครับ ใบมีด4 นิ้วครึ่งนะครับ <coughs> ถ้าวัดจากด้ามโดนฝักก็จะอยู่ที่9 นิ้วครึ่งเลย ฝักเขาทำออกมาค่อนข้างที่จะสูงกว่าใบมีดเป็นนิ้วเลยนะครับก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมถึง ทำออกมาไม่เท่ากันกับใบมีด แต่ว่าสวยมากจริงๆครับเล่มนี้ ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์นะครับ ฝีมือช่างสุดยอดเลยครับถักหวายแต่ละเส้นถักออกมาได้อย่างประณีตเรียบร้อยนะครับ การเป็นเงินที่รัดไว้ก็มีการเล่นลวดลายนะครับ สวยมากเลยครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นทองเหลืองหรือเปล่าไม่แน่ใจ งดงามมากเลยครับเล่มนี้ ขนาดพกพากระทัดรัดกำลังสวยนะครับ ก็นำมาให้ชมกัน3เล่มมีทั้งหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเดิมใครชื่นชอบสนใจเล่มไหนติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับ วันนี้แสงน้อยไปหน่อยอาจจะทำให้ บางมุมบางจังหวะ มัวๆไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วพบเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ